เพิ่งกดมาแกพี่
โอเค ได้แล้วพร้อมแล้ว 3 2 1 สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ผมนอฮอ risesgamer นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กับคาตารุ
เย่
นะจ๊ะ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับนอฮอ Quest เช่นเคยนะครับผม quest ของนอฮอนั่นแหละนะครับผม
เพื่อนนอฮอโดยนอฮอนั่นเอง
ใช่นะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะให้น้องคาตะมา เล่น quest ของพี่นะครับ
เอา
ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ เรากำลังจะเห็นต่อไปนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดนะครับนี่คือคำเตือน ก่อนเราเริ่มเกมกันนะครับ
อ๋อคือประมาณว่าผมเห็นดอกไม้นี่อันนี้ก็คือไม่ใช่ดอกไม้อันนี้คือพระอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมพี่
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมซึ่ง ที่เรา set up ไว้ก็จะมีเป็นด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้ทำเป็น quest by quest ไปนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะกำหนดว่าให้เราต้องทำอะไรบ้างนั่นเอง
ผมกดอีกทีแล้วกันในการพลาด
<laughs> โอเคงั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราจะไปเริ่มกันที่ quest แรกกันเลยนะครับ quest แรกง่ายๆครับ เปิดประตูเข้าไปในบ้านครับ
<laughs> ไอไอทำไมผมระแวงวะพี่
มันไม่มีอะไรก็แค่เปิดประตูไงมัน ง่ายๆเออเปิดประตูอะ
จริงป่ะ อ่าบานนี้แล้วกัน อ้าว โอเค I see something อืม อ่าพี่ไอนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมไอนี่ไม่เกี่ยว
เอาละ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้นแค่หยุดฝนเฉย
อืม
ๆเจอไหมนะ เจอไหมนะ จะเจอไหมนะ
แวะด้านข้างกัน จะเจอไหม จะเจอหรือเปล่า นั่นสิจะเจออะไรเนี่ย
<laughs> พี่ว่าพี่ต้องทบทวนคำพูดอีกรอบหนึ่งว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิด
โอเค สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิด นั่นแปลว่าประตูบานที่อยู่ตรงหน้าผมนี้อาจจะไม่ใช่ ประตูปกติแต่มันก็คือประตูเหล็ก
เอออย่างเจ๋ง
เอาจริงๆป่ะพี่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วล่ะว่าสีแม่งเปลี่ยนสีแม่งเพี้ยนแต่ผมไม่ชัวร์ โอเค
<laughs> โอเคตามนั้นอ่ะหลังจากผ่าน quest แรกมาอย่างง่ายดายรู้สึกยังไงบ้างครับขอความคิดเห็นหน่อย
รู้สึกว่า the fuck is this
โอเคยังมีอย่างนี้อีกเพียบนะครับ
อย่างนี้เลยอะพี่ อุ้ย
ยังมีอย่างนี้อีกเพียบนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราไป quest กันง่ายๆต่อไปนะ normal Minecraft ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ
หืม
ครับ pickaxe เหล็กให้พี่หน่อย
คา pickaxe เหล็ก
ใช่ พี่มีของให้ในกล่องมีโต๊ะครับ มีเตาเผาให้หมดแล้ว มีเหล็กให้ด้วย แล้วก็แค่เผาเหล็ก แล้วก็ทำ
อืม
pickaxe เหล็กให้พี่แค่นั้นเอง
เผาเหล็กทำ pickaxe เหล็กให้พี่
ใช่ ไม่ยากนะไม่ยาก normal Minecraft
เอ้ยเดี๋ยวนะผมว่าผมปิด F3H ก่อนดีกว่าเมื่อกี้ผมว่ามันมีอะไรผิดพลาด <laughs> เดี๋ยวมันกลายเป็น spoil ตัวเองผมว่า อืม อืม
Normal Minecraft ไง
อืม อืม ทำเสียง NPC ต่อสิ่งนี้
<laughs>
อันนี้คือมีแต่ในห้องนี้ใช่ไหมพี่
มีแต่ในห้องนี้เลยครับ ไม่มีห้องอื่นละ
อ๋อ
ทุกอย่างจบในหนึ่งห้อง
อ๋อ อ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ ปิ้งเหล็กไม่ยากใช่ไหมล่ะ
แต่ผมกำลังมองกำลังแบบ ระแวงว่า โอเค โอเคอย่างครับอย่างน้อย wording มันก็ยังไม่หลอกเรา
ใช่หรือเปล่า หยิบมากินได้ก็ได้ ใครจะรู้
ฮาเลยนะ <laughs> ฮาเลยนะพี่นะ
<laughs>
แต่ก่อนหน้านั้นอ่านไหนๆระหว่างเรารอเราเช็ค รอบๆสักนิด โอเคไม่มีอะไร
ไม่ครับปกติทั่วไปไม่มีอะไรหรอก
อ้าวตรงนี้มีประตูอีกบานนะ
ใช่ พี่วางไว้สองบ้าน <laughs> Acquire hardware
นี่ครับผม
ไง รู้สึกว่าพี่แอกแถวนี้ รู้สึกว่ามันทุนสูงไปหน่อยนะ
มันเอียงเนาะ
แต่ทุนการสร้างใช้สูงไปหน่อยเนาะ แบบที่จับแบบเป็นไม้ธรรมดาไม่ได้ ต้องเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ย
เพชรด้วย
อ่ะ โอเค quest ต่อไปนะครับผม ก็คือไม่ยากหรอก ก็แค่ขุดกำแพงเนี้ย ขุดหินไปห้องต่อไปนั่นเอง
ผมเดาก่อนนะผมเดาจาก logic ก่อนนะ ถ้าพี่ให้ผมใส่ resource pack เนี่ย แปลว่าไอ้ตรงหน้าผมเนี่ยไม่น่าใช่อันปกติ ผมเดา
<laughs>
<laughs> นั่นไง bedrock จริงด้วย
เย้ ธรรมดา normal Minecraft นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องโดดมาฝั่งนี้เนาะ เพื่อที่จะ ไป station ต่อไป
อืม
ก็แค่ผ่านด่านมา ไม่ยาก ไม่ยาก เนี่ยเห็นไหมไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เออไม่ยากแต่ว่าแต่อันนั้นมันคืออะไรเหรอ obsidian
ผมเดานะลาวา
ใช่ใช่เปล่าจริงเปล่า
<laughs> ผมไม่อยากลงไปตอนนี้ผมเอาตัวตายตัวแทนได้ไหมถ้าผมโยนของอะไรตอนนี้ผมถือว่าผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
อ่าชัดเจน
<laughs> โอเค station ต่อไปนะครับจะอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ
เดี๋ยวนะทำไมผมเห็นทิศบอก หืม โอเค โอเคอะมั้ง
<laughs> โอเค ผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม
อันนี้ไงสปาวพอย
โอเคตอนนี้เรามาถึงประมาณ 1/3 ก็ได้ ของ map แล้วนะครับผม
1/3แล้วนะฮะ
โดยประมาณนะครับโดยประมาณ
อืม
เดี๋ยวเราผ่านด่านนี้ไปก็จะเป็นคิดว่าน่าจะประมาณครึ่ง map นะครับผม
ฮะด่านนี้แล้วครึ่งเลยเหรอพี่
โอเค ใช่ มันไม่ยากไงมันแบบ quest Minecraft ธรรมดาเนาะโอเคต่อไปนะต้องถามก่อนว่าน้องคาตะนี่สันทัดกับการกระโดด parkour แค่ไหน
อ่าผม เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วกันพี่ผม
ปานกลาง
พอทำได้
โอเคงั้นด่านนี้ไม่น่าเป็น challenge ที่ยากเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตาม Emerald Block ขึ้นมาแล้วก็โดดข้าม parkour น้ำแข็งได้เลยครับ
ฮะ อ้าว
parkour น้ำแข็งไง
อ่า โอเค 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 it's okay
นะ normal Minecraft ไงใช่ไหม
แล้วมาใหม่ครับสปาพอยต์
ไม่มีอะไรปกติโอเคทีนี้เราจะไปด่านต่อไปนะครับด่านต่อไปอยู่ข้างล่างแต่ทีนี้เนี่ย ลงสูงขนาดนี้ก็น่าจะตายเนาะเพราะฉะนั้น พี่จะบอกใบ้แล้วกันว่า quest นี้พี่จะให้เราโดดลงน้ำนะครับ
ครับ
ข้างล่างมีน้ำอยู่
เอิ่ม เอาตรงๆว่าพี่ตอนนี้ผมระแวงทุกอย่างแล้วอะ
แต่พี่ไม่เคยโกหกนะพี่พูดความจริงว่าข้างล่างมีน้ำจริง
เออเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้า พี่ผมว่าผมเจอบั๊กแมป
ๆทำไมเหรอ
พี่ควรกบน้ำตรงนู้นนะ
เฮ้ยมันไม่เห็นหรอกไม่มีอะไร เออ
โอ้แต่ก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ
<laughs>
ก็ใกล้อยู่นะเมื่อกี้ผมไม่ได้มองว่าแบบเออมันเหลื่อมนิดนึงอ่ะ
นั่นแหละซึ่งปกติแล้ว คนลงตรงนี้ด้วยซ้ำ
เฮ้ย
<laughs> โอเคถือว่าผ่านอย่างง่ายดายครับสำหรับ
แล้ว อันนี้นี่คือน้ำปกติใช่ไหมเนี่ยพี่
ลองดูดิ พี่ว่าอาจจะเป็นน้ำอุ่น
อ้าว
ออนเซ็นไงออนเซ็นออนเซ็น
อ๋อโอเค
บ่อน้ำอุ่นบ่อน้ำอุ่น
อ๋อโอเคผมเห็นสะเก็ดไฟผมรู้เรื่องละ
<laughs>
เอ้า
โอเค ถือว่าผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมโอเคสำหรับ quest นี้นะครับผมก็คงง่ายเหมือนกันนะครับก็คือให้หยิบ Ender Pearl จากในกล่องนั่นเอง แล้วปามาตรงนี้
ฮะตรงไหนครับ
มาหาพี่ตรงนี้
อ๋อปลาเข้าตรงนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่แต่หยิบ Ender Pearl มาก่อนนะ
อืม อ่า อันอื่นที่ผมไม่ต้องหยิบใช่ไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ขอแค่ Ender Pearl ก็พอ
โอเค เออ
เปล่า อ้าว
ผมเชื่อว่าพี่ก็ไม่คิดอะว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็ไม่คิดเหมือนกัน โอเค ล่ะอันนี้เราถึง station เกือบสุดท้ายแล้วนะครับผม station นี้พี่ขอไม่ยากเลยลงมาในฟาร์มพี่ก่อน อ่ะในฟาร์มเนี้ยพี่อยากได้แบบเนื้อสุกๆอ่ะ ตีวัวแล้วพี่ขอเนื้อสุกๆให้หน่อยได้ไหม
ตีวัวของเนื้อสุกๆเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ๋อโนฟิลิ ตีวัวของเนื้อสุกๆอืม
ขี้สงสัยอะเราอะ
อืม ใช่พี่ผม ตอนนี้ผมระแวงเป็นเลิศ
<laughs>
เอ้า อ่า อ่า เดี๋ยวนะ อ่า โอเคเสียงอันนี้มันปกติอะเอ้ยแต่จริงๆเรามี <laughs> เรามีอยู่แล้วนี่หว่าไออันนี้เนี่ยฮะ อ๋ออ้าวจริงๆมีฐานเหรอ <laughs> เมื่อกี้ผมก็นึกว่าเอ๊ะพี่เขาให้หาเชื้อเพลิงปะวะ
เนี่ยเราไม่เช็คก่อนไงเราไม่เช็คไง
อะไรได้บ้างวะ เออลืม recheck ไง
เป็นไรเปล่าเป็นไรไปเปล่า
อืม อ๋อเปล่าผมยืนมองเวลาอยู่ อันนี้พี่
อืม อันนี้เหรอ เออพี่ว่า สีมันดูดิบๆแปลกๆนะพี่ว่า มันน่าจะกินไม่ได้นะ
อืมลองกินดูก่อนมีเดียมแรไง
พี่ว่าพี่ว่าอันนี้เขาเรียกแรเลยนะ
อ๋อ
อืมไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่พี่ว่าพี่อยากได้เนื้อ สุกๆนะอันนี้มันน่าจะดิบไปหน่อย เราอาจจะลืมเห็นอะไรไปหรือเปล่าแบบ เราอาจจะลืมเห็นว่าจริงๆแล้ววัว
วัวมัน drop เป็นหมู
มันก็ มันกินได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
นี่พี่
พี่ไม่ชอบกินไก่อ่ะ
พี่ชอบกินวัวใช่ไหมพี่
ใช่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 
ได้สักครู่
พี่ว่าเนื้อไก่มันแบบกินยากอ่ะ
อืม อืม มันมี recipe ไหนทำได้อีกบ่
เราอาจจะแบบคิดมากไปหรือเปล่า เพราะพี่บอกว่าพี่อยากได้แบบเนื้อสุกๆเงี้ยมันอาจจะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ได้ถูกไหมแต่มันสุกๆอ่ะ
อืม อ๋อแต่เมื่อกี้พี่บอกพี่ไม่กินไก่อะ
ใช่แต่แบบ
แต่พี่หมายถึงอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย หูสีแบบนี้แหละกำลังดีเลย ไม่ดิบเกินไปไม่สุกเกินไปไม่เกรียมด้วยพี่ว่าโอเคเลย
ฮะ ฮะ
พี่ว่าพี่ชอบแบบนี้มากเลยพี่ว่าสีมันโอเคกำลังดีเลย
อ๋อ
โอเคนะ quest นี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป quest ต่อไปกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราต้อง
กระโดดพาครัวไปก่อน
ให้เดิน ใช่ parkour End rod ขึ้นมา
<laughs> พี่นึกสภาพอะถึงขั้นเช็ค End rod อะว่าแบบมันคือ End rod หรือเปล่าอะ
<laughs> เฮ้ยมันก็ Minecraft ธรรมดาทั่วไปไงไม่มีอะไรปะ
อืม
แต่โอเคเราถึงเกือบด่านสุดท้ายแล้วครับผมอันนี้จะเป็น ข้างในห้องนี้จะเป็นห้องทางเดินสู่ห้องแห่งผู้พิชิต ทีนี้เนี่ยพี่อยากให้เราหยิบ ทำไมเรารู้สคริปต์ก่อนนะ
อ่าป้ายมันเขียนนะ
<laughs> นั่นแหละโอเค ขอพูดแบบตามสคริปต์นิดนึงแล้วกันพี่อยากให้เราหยิบ
อ่าโอเคโอเค
เลเวอร์ให้พี่เนาะแล้วก็วางตรงใต้ป้ายนั่นเอง วางตรงแนวที่เป็นกำแพงนะ
อ่ากำแพงหมายถึงว่ากำแพงติดเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ผมเหยียบได้ใช่ไหม
ก็เหยียบได้นะ
อืมใช่ก็เหยียบได้อยู่อะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> โอเคทีนี้เราต้องไปห้องต่อไปไงประเด็นอะ
อืม
แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาสักประมาณ 2-3 ด่านที่ผ่านมาเราน่าจะรู้ว่า หลายอย่างอ่ะมันสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไงถูกไหม
อืม ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดไมค์สักครู่แล้วกันนะพี่ผม
ได้
โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค it's okay อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมไม่ยากเนี่ย normal Minecraft
เรามาครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยว spawn point หน่อย อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปห้องต่อไปเนี่ยซึ่งเป็นห้องสุดท้ายแล้วแหละคือห้องแห่งผู้พิชิตอย่างที่พี่บอกไปเนาะ
อือฮึ
ในห้องแห่งผู้พิชิตเนี่ยตอนเนี้ยคือเราก็ไปชิงบัลลังก์ได้แหละว่าเราเป็นผู้พิชิตแบบนี้เรียบร้อยแต่ว่าข้างในเนี่ยมันยังมี เขาเรียกว่าผู้บุกรุกผู้ปกป้องสถานที่แล้วกันเนาะ
พี่เรียกผู้บุกพี่เรียกผู้ปกป้องเป็นผู้บุกรุกอย่างนั้นเหรอ
เรา <laughs> คือแล้วแต่ว่าเราจะมองในมุมไหนไงถ้าเรามองในมุมที่ว่าเราเป็นเจ้าของบัลลังก์มันเป็นผู้บุกรุก
อ๋อมันอยู่ที่มุมมอง
ประมาณนี้อยู่เลยว่าเราอยากมองอย่างไร ทีนี้เนี่ยการที่เราจะเป็นผู้พิชิตได้นะครับเราต้องไปหยิบดาบผู้พิชิตก่อนซึ่งมันจะอยู่ใน shulker box สีม่วงนั่นเองนะครับอยู่ในห้องถัดไป แล้วก็ หยิบดาบเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการ ฆ่าผู้บุกรุกหรือผู้ที่กำลังปกป้องสถานที่อยู่นั่นแหละเอาง่ายๆแต่จะเป็นใครหรือเป็นตัวอะไร
อืม โอ้ผมเห็นแวบๆแล้วล่ะผมเห็นหัวแล้วล่ะเมื่อกี้
อยู่ข้างหน้า ใช่เราก็ไปกันเลยดีกว่า
อืม อ่า ไม่รู้อะดักก่อนเช็คก่อน
จะมีอะไรหรือเปล่า
อืม โอ้ย มาแล้วมาแล้ว ผมมานั่งเลยได้ไหม
แต่เราต้องหยิบดาบเป็นผู้พิชิตก่อนไงไม่งั้นเราไม่เป็นผู้พิชิตไง
อืมทีนี้คำถามผมคำถามถัดไปคืออันไหนใช่ไหม อืม ปล่อยมันยิงกันไปเองก่อน
ย้ำโจทย์อีกทีว่าอยู่ใน shulker box สีม่วง
ช้างก็บล็อกสีม่วง
มันอาจจะไม่อยู่ข้างล่างก็ได้นะ
อืม เอ้า โอเค วิ
นะครับทีนี้ครับเราต้อง กำจัดมันแล้วครับเชฟครับ
หนูว่าหนูทำไม่ได้ค่ะเชฟ
<laughs>
<laughs> หนูว่าหนูทำไม่ได้
ต้องจัดการแล้วนะครับเชฟ
โอ้ย แต่หนูลงไม่ได้ค่ะเชฟ
<laughs>
ปัญหาของหนูคือหนูลงไม่ได้ค่ะ
เอาแล้ว
โอ๊ก
ไม่เป็นไรเรายังมีดาบอยู่เรายังมีดาบแห่งผู้พิชิต
เนี่ย
เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นการ unsub ฟิลลี่คุงอย่าง
ถาวร
ถูกต้อง
<laughs> ไม่ใช่
โอเค หลังจากที่เราถือดาบเป็นฟิลลี่คุงแล้วเนี่ยหมายถึงดาบ
โอ้
unsub ฟิลลี่คุงเนี่ย ก็ถือเป็นอันจบ quest ของนอฮอไปแล้วนั่นเองนะครับผม
ว้าว
และนั่นก็คือบัลลังก์ของเรานะครับ เป็นไง มีอะไรอยากบอกคนดูไหม มาถึงตรงนี้แล้ว
อยากบอกว่ามัน แคบไปนิดนึงนะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำบัลลังก์ให้ยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วกันนะครับ
โอ้ยไม่ต้องหรอกพี่เดี๋ยวเสียดาย
อ๋อ เดี๋ยวเสียดาย
เดี๋ยวเสียดายเดี๋ยวมันจะอิจฉาไงพี่เคยไหมแบบซีซั่นถัดๆไปแล้วแบบมันค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วมันจะสวยไม่ทันเขา
เออ
สวยสู้ซีซั่นที่แล้วไม่ได้อย่างงี้
เออ อืมเพราะฉะนั้นก็ทิ้งไว้อย่างงี้
อ๋อ <laughs> โอเคนะครับผม และนี่ก็คือจุดจบของ นฮอ Quest นั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างที่ผ่านมา
อ่า ระแวงครับ <laughs> คำเดียวเลย <laughs> จำกัดความคำเดียวสั้นๆเลยระแวง
โอเคนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทั้ง2ช่องเลยนะครับผม ทั้งคาตารุและ นอฮอ risesgamer เลยนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ ท่านต่อไปที่จะโดนแกล้งนะฮะ จะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ อย่าลืม unsub ฟิลลี่คุงด้วยนะ